ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนา จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองล่วงถลำกล้ำกลืนฤทธยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยจิตเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรี่ยวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าคลอง
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ
เสียงกรี๊ดนี้เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะว่า ดิฉันเลือกถูกแล้ว ชื่ออะไรคะ
โอ๊ตครับ
โอ๊ตอายุเท่าไหร่แล้ว
37ครับ
หน้าคุณเด็กมาก หน้าคุณเด็กมากเลยตอนที่คุณขึ้นเสียงสูงแบบมันสูงไปเรียกว่าแบบสุดปลายดาบอะ เหมือนคุณกำลังรบอยู่แล้วคุณแทงใครไม่รู้สักคนหนึ่งสุดปลายดาบของคุณแล้วพอหันกลับมาดิฉันไม่ผิดหวังเลยลุคของคุณมันตรงข้ามกับเพลงที่คุณเลือกเสียงที่คุณใช้ คุณเป็น เหมือนแบบดูโชว์โชว์หนึ่งอะไม่เหมือนกับคุณมาประกวดเหมือนคุณมาโชว์เลยนี่คือเวทีของคุณที่ของคุณบ้านของคุณ The Voice ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่แอดครับพี่แอดอยู่ Royal Sprite คุณเป็นคุณพี่แอดที่สิงอยู่ในร่างของพี่นักร้องนำ Royal Sprite นะครับ
พี่สุนทรป่ะ
ใช่ไหมคุณใช่ไหมครับมีคนบอกว่าคุณเหมือนไหม คุณคล้ายมากเลยนะแต่เสียงคุณเป็นพี่แอดครับเท่มากผมชอบหันมาแล้วลุคคุณก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกับเสียงที่คุณร้องออกมา
เขาดูลุกเป็นเหมือนแบบทำงานธนาคารอะ
ครับแต่สวมวิญญาณพี่แอด
ไม่ใช่สวมวิญญาณนางโชว์เล็กๆเหมือนกันนะ
<laughs>
วันนี้ไม่ได้มาร้องอย่างเดียวมาโชว์ด้วย
ผมยังตกใจไม่หายเลยตั้งแต่หันมาเมื่อกี้
ว่า
โดยเฉพาะท่าจบเมื่อกี้ เพลงอะไรวะมันจบอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นเพลงคาราบาวด้วยอ่ะ
มันถูกตีความโดยเขาไป
สุดยอดคือผมเป็นแฟนเพลงคาราบาว นะครับแล้วเมื่อกี้ก็พยายามจะหาเหตุผลในการไม่กดดีกว่า เพราะว่าเพลงนี้คือเสียงพี่แอดจะชัดเจนมาก แล้วก็ใครที่จะร้องได้ ไปอีกทาง และยิ่งหันมานี่ยิ่งไปอีกทางเลย เนี่ยมันเสน่ห์มากเฟี้ยวมากฮะเขาเรียกว่าเฟี้ยวฟ้าว
อำนาจอยู่ในมือคุณแล้วค่ะ เลือกเลยค่ะ
ค่อนข้างหนักใจนะครับ คือตอบตรงๆว่า คิดมา2 เดือนแล้วว่าจะเลือกกรรมโค้ชท่านไหนดีอะไรเงี้ย คิดไม่ตกเพราะทุก
ไม่คิดว่าตัวเองจะตกรอบเลยอย่างนี้หรอ
<laughs> เอาคิดในแง่บวกไว้ก่อนเนี่ยฮะ ก็ คือทุกท่านเนี่ยผมชอบผลงานของทุกท่านจริงๆนะฟังเพลงของทุกท่านจริงๆ แล้วก็ <laughs>
อย่าไปเกรงใจ เลือกได้
อย่าเกรงใจนะคะดิฉันเป็นคนแบบไม่ถือสาใครแต่ก็แค้นนาน
ผมอยากจะรู้ว่าเวลาพี่คิมแค้นจะน่ารักแค่ไหนฉะนั้นผมขอเลือกพี่โจ้แล้วกัน
ผมไม่รู้ว่าผมต้องเดินไปรับเขาท่าไหน สุดยอดครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมโจยบอย